สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับในช่องช่างอ๊อฟ Channel นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะพาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ มารับชมธนบัตร หรือว่าแบงค์นะครับของประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ นั่นคือแบงค์หรือว่าธนบัตรของประเทศ สปป.ลาวนะครับ หรือว่าประเทศลาวของเรานั่นเองนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมบังเอิญไปเจอมาแบบฟลุกๆเหมือนกันครับ พอดีอันนี้เป็นของน้าผมนะครับ พอดีน้าผมให้มาครับ ก็เลยนำมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปลักษณ์ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นแบงค์หรือว่าธนบัตร หนึ่งพัน กีบนะฮะ นี่นะครับ ก็จะเป็นรูปด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือนพระธาตุของประเทศลาวนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับ แต่ก็มีลักษณะคล้ายๆกับพระธาตุพนมนะครับ บ้านเรานะฮะ คล้ายๆกันนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นรูปผู้หญิงสาวนะครับ ชาว สปป.ลาวนะครับ นี่นะครับ สามคนสามท่านนะ ยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ด้านบนจะเขียนเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ อันนี้ผมอ่านผิดถูกประการใดขออภัยด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ น่าสะสมอีกเหมือนกันครับ แล้วก็ด้านล่างจะระบุเป็นเหมือนปีคริสต์ศักราชนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเก่านะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าณปัจจุบันนี้เขาได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ของธนบัตรไปแบบไหนกันแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ไม่ได้ไปเที่ยวประเทศลาวนานแล้วเหมือนกันครับ นี่ครับด้านหน้านะ นี่ด้านหลังนะฮะ ก็จะเป็นรูปนี้เลยครับ พลิกกลับมาด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นภาษาของประเทศ สปป.ลาวนะเนี่ย ก็จะระบุนะครับ เนี่ย สปป.ลาวนะ ตรงนี้นะครับ สปป.ลนะครับ สปป.ลาว แต่ตรงนี้อ่านว่าอะไรไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้ก็อ่านว่าอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็จะระบุเป็นเลขอาราบิกนะฮะ หนึ่งพัน กีบนะฮะ ก็สวยงามครับ แต่รู้สึกแบงค์หรือว่าธนบัตรของประเทศเขานะครับ จะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะยาวกว่าบ้านเรานะฮะ ของเราจะมีความรู้สึกว่าจะสั้นและใหญ่กว่านะครับ รูปลักษณ์ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็สำหรับพี่ๆน้องๆที่ชอบสะสมธนบัตรต่างประเทศนะครับ ก็นำมาให้ชมกันครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าณปัจจุบันนี้ราคาพุ่งไปขนาดไหนแล้วครับ ก็อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็เลยนำมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ